สวัสดีค่ะชลัคนาราศีกุมภ์พบกับการดูดวงประจำเดือนเมษายน 2568 เดือนเมษายนนี้ ชาวลัคนาราศีกุมและก็ราศีกุมมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดูกันเลยนะคะ ดาวประจำตัวคือดาวพระราหูเนาะเดือนนี้ก็ยังคงอยู่ตรงราศีมีนภพการเงินนะ แล้วก็ มีดาวพระเสาร์ซึ่งมาจากภพวินาศแต่ว่าพระเสาร์อยู่ตรงนี้เป็นเกณฑ์พิเศษ จะว่าเป็นวินาศก็ไม่ได้ เพราะว่าเสาเนี่ยจริงๆว่า ตามเรื่องเล่าตามตำรานะก็คือจริงๆตรงนี้ก็เป็นเรือนภพของเขาแต่ด้วยความที่เป็นคู่มิตรกันเป็นเพื่อนเกลอกันกับพระราหูก็เลยให้พระราหูอยู่ตรงราศีกุมแทนเจ้าชะตาพอพระเสาร์มาอยู่ตรงราศีกุมเราไม่อาจทายเป็นเสียได้เพราะว่าอาจจะเป็นเราทายเป็นเหมือนเปรียบเป็นตัวบ้านของชาวดาวพระเสาร์ด้วยเนาะ ทีเนี้ยเพราะพอดาวพระเสาร์มาอยู่ตรงเนี้ย ก็ หมายถึงว่าพระเสาร์เนี่ยมันจะเป็นถึงแม้จะเป็นคู่มิตรอะไรกันก็ตามนะเป็นตัวแทนของความวิตกกังวลความเครียดทีเนี้ยชาวกลุ่มเองเนี่ยช่วงจังหวะนี้ก็ต้องระมัดระวังความวิตกกังวลความเครียดอะไรต่างๆแล้วก็ดาวประจำตัวไปอยู่ในภพการเงินดาวพระราหูอยู่ในภพการเงินถึงแม้ว่าจะเป็นดาวตัวเองนี่แหละแต่มาอยู่ภพการเงินเนี่ยจริงๆมันต้องหมายถึงว่าการสาะแสวงหาเรื่องของรายได้ช่องทางการสร้างรายได้ต่างๆเนี่ย แต่พอมาอยู่ในภพการเงินยังไงก็เป็นเกณฑ์ในเรื่องของ ราหูคนทรัพย์หรือว่าราหูลวงทรัพย์ ต้องระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายต่างๆสำหรับชาวกุมนะจริงๆมีมาสักพักละเดี๋ยวก็จะย้ายเดือนหน้าละนะสำหรับ ดาวพระราหูนะเดี๋ยวเดือนพฤษภาเนี่ยก็จะย้ายเข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตรละแต่ว่าเดือนเนี้ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายการใช้จ่ายต่างๆบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีแต่ข้อดีเมื่อพระราหูไปอยู่ในภพการเงินนี่หมายถึงว่ามีไอเดียในเรื่องของการสร้างรายได้นะอยากจะค้าขายอยากทำนู่นทำนี่เพราะว่าราหูเนี่ยเป็นตัวแทนของพ่อค้าวานิชนะการค้าขายการทำธุรกิจต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการจะทำธุรกิจอะไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะบางทีเอาเงินไปหมุนในเรื่องธุรกิจจนหมดเกลี้ยงและไม่มีเงินสำรองไว้ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะแต่ข้อดีในเดือนนี้ก็มีดาวคู่ธาตุน้ำ และก็มาอยู่ในเรือนธาตุน้ำอยู่ในภพการเงินอย่างดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์เนี่ยพระพุธเนี่ยจะเคลื่อนตัวขยับไปร่วมกันกับดาวพระศุกร์ ตรงราศีมีนหลังวันที่11นะจริงๆก่อนหน้านี้มันก็มาพักหนึ่งละแล้วก็ มันก็เดินถอยหลังแล้วก็ตอนนี้เดินหน้ากลับมาใหม่นะในเดือนนี้นะก็เข้ามาอยู่ตรงนี้ก็มาร่วมในเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของการเงินการทองการสร้างรายได้ต่างๆมีช่องทางเข้ามาหลายๆทางมากขึ้นมีคนแนะนำมีความรู้ได้รับการสื่อสารในเรื่องของการเงินการสร้างรายได้หลายๆทางเข้ามาในเดือนนี้แหละนะแต่ทีนี้ก็อย่างที่บอกเนาะก็บางที การที่เราจะเอาเงินไปลงทุนอะไรต่างๆบางทีมันทำแล้วถ้าเกิดมันทำมากเกินไปเกินกำลังของตัวเองเอาไปต้องแบ่งเงินเป็นกองๆให้ชัดเจนนะอันนี้การวางแผนเงินการเงินที่ถูกต้องนะไม่ใช่เราเห็นแบบว่ามันจะได้แน่ๆเราไปลงจนหมดกลายว่ามันหมุนกลับมาไม่ทันการลงทุนอะไรต่างๆมันมีความเสี่ยงนะทีนี้เราต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีๆนะ แต่ว่ามีจังหวะโอกาสนี่แหละค่ะมีข้อมูลข่าวสารมีช่องทางที่เราจะสร้างรายได้หลากหลายทางแต่ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงแล้วก็ความรอบคอบความรอบรู้ การมีความรู้ทำให้เราวางแผนได้ชัดเจนมั่นคงมากขึ้นเนาะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่อย่าลืมในเรื่องของราหูคนทรัพย์หรือว่าราหูล้วงทรัพย์ เพราะยังไงอะเวลามันมาล้วงแล้วก็ไม่รู้สึกตัวมันล้วงไปจนหมดกว่าจะมารู้อีกทีก็หมุนเงินไม่ทันอย่างเงี้ยกว่าฝากตรงนี้เป็นข้อคิดสำหรับชาวกุมด้วยกันแล้วกันนะคะแต่ว่าเป็นช่วงจังหวะที่ มีช่องทางแหละช่องทางการสร้างรายได้หลายๆทางนั่นแหละแล้วก็เดือนนี้ต้อง ระมัดระวังในเรื่องของ การเดินทางเวลาจะเดินทางไปไหนต้องวางแผนให้ดีมันมีเกณฑ์ในเรื่องการทำให้เราเสียเวลาเกิดอาจจะเป็นในเรื่องของ เดินทางแล้วหลงทางก็ได้นะแบบว่า รถไปเสียระหว่างทาง มีรายจ่ายเกี่ยวกับการซ่อมรถเกิดขึ้นด้วยในเดือนนี้นะคะมาดูในเรื่องของการเงินกันไหนๆก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองการลงทุนเลยนะก็อย่างที่บอกเนาะทำด้วยความระมัดระวังในการลงทุน ทำอย่างมีความรู้ลงทุนด้วยความรอบคอบตรวจสอบข้อมูลให้ดีระมัดระวังแบ่งเงินให้เป็นกองกองเงินไหนลงทุนเงินไหนที่ต้องเป็นเงินสำรองอันเนี้ยให้ชัดเจนอย่าเอาไปลงจนหมดนะจะหมุนเงินกลับมาไม่ทันนะในเดือนนี้มีภาวะเงินฝืดเกิดขึ้นได้ด้วยในเดือน เมษายนนี้สำหรับชาวกุมนะก็ให้ระมัดระวังเนาะแต่ถ้าเราระมัดระวังก็มีจังหวะโอกาสที่จะ ได้รับผลตอบแทนผลกำไรเหมือนกันในช่องทางในการทำมาหากินนะแล้วก็เข้ามาหลายๆทางได้ด้วยนะ แต่ต้องอย่างที่บอกอย่าโลภ เนาะแล้วก็ มีรายจ่ายในเดือนนี้มีรายจ่ายเข้ามา หลายทางเหมือนกันรายได้เข้ามาหลายทางก็มีรายจ่ายเข้ามาหลายทางเหมือนกันแล้วก็ ให้ ระวัง ก็อย่างที่บอกเนาะมันมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับการซ่อมรถซื้อรถใหม่อะไรประมาณนั้นแล้วก็มีรายจ่ายเกี่ยวกับ การเดินทางระยะใกล้ๆอยู่บ่อยๆในเดือนนี้นะวางแผนบริหารจัดการเรื่องการเงินด้วยแล้วก็มีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารญาติพี่น้องด้วยเนาะ มาดูในเรื่องของการงานนะการงานเป็นช่วงที่ มันเหมือน ขาดแรงบันดาลใจในการทำงานถ้าเกิดเป็นงานประจำนะมันเหมือนกับว่าเดือนนี้จะยุ่งๆในเรื่องการสร้างรายได้หาธุรกิจส่วนตัวซะส่วนใหญ่ถ้าเกิดใครมีงานประจำเนี่ยจะรู้สึกว่าขาด passion ขาดแรงบันดาลใจก็หมั่นกระตุ้นตัวเองให้กำลังใจตัวเองหน่อยก็แล้วกันเพราะไม่งั้นการสร้างสรรค์งานที่เราจะต้องทำในแต่ละวันอะงาน routine ของเรามัน คือยังไงก็เป็นแหล่งรายได้อีกทางนึงเนาะก็พยายามให้กำลังใจตัวเองอยู่บ่อยๆก็แล้วกันในเรื่องของการทำงานประจำนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการทำงานต่างๆในเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการ สื่อสารการใช้คำพูดกับ ลูกน้องกับเพื่อนร่วมงานด้วยกันแล้วกันนะบางทีมัน ไปทำให้เกิด การสื่อสารที่ผิดพลาดสื่อสารทำให้ลูกน้องไปทำงาน เข้าใจคือมันเหมือนเข้าใจไม่ตรงกันอะเราสั่งอีกอย่างลูกน้องไปทำอีกอย่างหนึ่งก็มันตรวจสอบมันติดตามด้วยกันแล้วกันนะคำพูดคำจา กับเพื่อนร่วมงานก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วยในเดือนนี้นะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานของ กุมเนี่ย จริงๆก็คือเป็นดาวพระ อังคารนะ แล้วก็ เข้ามาอยู่เป็นนิจในภพอริในเดือนนี้นะก็อย่างที่บอก นะ การงานก็ขาดกำลังใจขาด passion งานมีปัญหาค่อนข้างเยอะต้องแก้ไขต้องปรับปรุงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นชาวกุมเองก็ต้องระมัดระวัง การทำงานของเราเนาะ ทำให้มันรอบคอบด้วยกันแล้วกันนะคะก็ระมัดระวัง คำพูดของเราเนี่ยบางทีมันมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานแล้วไม่พอมันระมัดระวังจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย นะอันนี้ให้ระมัดระวังเนาะระมัดระวังคำพูดด้วยกันแล้วกันนะคะ มาดูในเรื่องของ ความรักดาวเจ้าเรือนความรักก็คือดาวพระอาทิตย์หลังวันที่14เข้ามาเป็นมหาอุดอยู่ตรงภพสหัชชะนั่นก็หมายถึงได้มี คือหลังวันที่14เนี่ยได้มีโอกาสได้พูดคุยกันมากขึ้นได้เดินทางระยะใกล้ๆร่วมกันนะหรือว่า ได้ติดต่อสื่อสารคือก่อนหน้านี้ก็อาจจะดูแต่ละคนก็อาจจะดูวุ่นๆเรื่องอื่นนะไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยได้สื่อสารไม่ค่อยได้พูดคุยกันสักเท่าไหร่แต่พอหลังวันที่14เนี่ยคู่ครองคนรักก็ดูจะใส่ใจถามไถ่กันมากขึ้นอะไรเงี้ยนะแล้วก็อาจจะเป็นช่วง สงกรานต์ไหมแล้วก็ได้ ไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันอาจจะเป็นไปได้นะมีการเดินทางร่วมกันเนาะสำหรับ ชาวลัคนาราศีกุมนะ ส่วนคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจแหละน่าจะมาจาก การเดินทางซะส่วนใหญ่นะแล้วก็ ญาติพี่น้องแนะนำก็เป็นไปได้ในเดือนนี้นะ สุขภาพของกุมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะต้องระมัดระวังสุขภาพด้วยกันแล้วกันเนาะก็เกิดจาก จริงๆถ้าจะป่วยมันเกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้ชีวิตซะส่วนใหญ่นะ ก็อาจจะ ใช้ชีวิตโลดโผนนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนอนดึกอะไรประมาณนั้นแล้วก็ระวังในเรื่องของโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจด้วยเนาะหรือว่ากรดไหลย้อนอันเนี้ยจะมีความชัดเจนขึ้นมาให้ชาวกุมต้องระมัดระวังในเดือนนี้นะ สำหรับคำทำนายของชาวลัคนาราศีกุมก็คงจะขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ